สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านนะเข้าสู่ช่อง nuplechannel ค่ะ และนี่คือ Tarot Artist ค่ะ เวลาผ่านไปเร็วมากเลยเนอะแป๊บเดียวก็จะครึ่งปีแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นก็จะถึงเวลาของการทำดวง 12 ราศีสำหรับครึ่งปีหลังของ 2566 นะคะ เดือนกรกฎาคมเนอะจนถึงเดือนธันวาคมเนี่ยจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง จริงๆ พลังงานมันจะนับจากวันที่เปิ้ลทำคลิปเลยนั่นแหละว่ามันจะเป็นยังไงบ้างนะ เพราะฉะนั้นเราไล่ไปด้วยกันเปิ้ลเริ่มทีละราศีไล่ไปเลย เริ่มจากราศีเมษแล้วก็ไล่ไปเลยเนอะเพราะฉะนั้นไม่ต้องเดากันว่าราศีไหนจะมาเมื่อไหร่นะคะไล่ๆกันไปนะคะ ดูดวงครึ่งปีหลังเนี่ยเราดูเพื่อเป็นแนวทาง guideline เนาะเปิ้ลจะพยายามพูดให้ cover มากที่สุดก็แล้วกันกับทุกๆประเด็นเนาะเพราะว่าแต่ละคนอาจจะมีประเด็นหรือสนใจหรือว่าอยากรู้ในแต่ละเรื่องหลากหลายอะไรอย่างเงี้ยเนาะเพราะฉะนั้นเปิ้ลจะพยายาม cover การงานการเรียนความรักสุขภาพต่างๆนานาให้มันเห็นชัดที่สุดถ้ามันมีคำเตือนก็แค่ระวังเนาะแนะนำให้ระวังเพราะว่ามันเหมือนกับว่าเราดูเป็นแนวทางเนาะมันยังไม่ได้เกิดถ้าคุณมาดูก่อนหน้าที่มันจะครึ่งปีหลังคุณก็วางแผนชีวิตเอาไว้ได้เนาะเรารู้ดวงเพื่อเหนือดวงไม่ได้ไปหน่อยนะถ้าอะไรที่มันไม่ดีเราป้องกันระมัดระวังดวงเราก็จะเปลี่ยนอะไรที่มันดีแล้วก็ เขาเรียกเดินหน้ามันก็จะทำให้มันเต็มที่เข้มแข็งมากขึ้นประมาณนี้นะคะวันนี้เราใช้อุปกรณ์หลายอย่างมากเลยมี Astro Dice ด้วยเป็นหนึ่งในอุปกรณ์ที่เปิ้ลใช้ในการสอนนะช่วงนี้เปิ้ลเปิดคลาสสอนใครสนใจก็ไปลงเรียนกันได้จะใช้ไพ่ยานาโลกด้วยนะเพราะว่าเดี๋ยวจะให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์แนะนำเพราะเราไม่ได้ใช้มานานเนาะมี Magic of Paper นะแล้วก็เดี๋ยวจะมีคำแนะนำเกี่ยวกับการทำบุญด้วยละกันเผื่อใครสนใจนะแล้วก็ไพ่ทาโร่ค่ะเรามาเริ่มกันเลยคนราศีเมษนะช่องของเปิ้ลเป็นการดูแบบโหราศาสตร์สากลนะคะเพราะฉะนั้นการแบ่งวันที่ราศีจะไม่ตรงกับของไทยยึดตามแบบสากลของเปิ้ลก่อนนะถ้าเกิดเราดูแบบสากลแล้วมันยังไม่ตรงหรือว่าเรารู้สึกว่าแบบไทยตรงมากกว่าจะยึดก็ได้เนื่องจากว่าคลิปนี้เป็น general reading พลังงานของคนหมู่มาก นะคะถ้าเกิดชอบยังไงก็ฝากแบบกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันอะไรอย่างเงี้ยเนอะเป็นค่าครูอะไรอย่างเงี้ยจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่างๆต่อไปนะจ๊ะมาราศีเมษค่ะ มาดูกันค่ะครึ่งปีหลังนะกรกฎาคมจนถึงธันวาคมจะเป็นยังไงบ้าง9ไม้ดูเหนื่อยนะ Spirit of Cups ค่ะ Queen ถือถ้วย ว้าว Synchronicity 5ถ้วยThe Star The Hermit 4ไม้ One Net มีไพ่พิเศษออกมา2ใบเลยนะ 6ไม้ แล้วก็ Ten of Pentacles ว้าว เลิศนะ เลิศอยู่นะ เลิศอยู่นะ Action of Cups ค่ะ อัศวินถ้วย ก็ต้องบอกนะว่า Energy ในช่วงครึ่งปีหลังของ 2566 ของคนราศีเมษ ก็ต้องบอกว่าเหนื่อยค่ะ งานหนักงานเยอะ ต้องใช้คำนี้ถามว่าอุปสรรคมีบ้างไหม ต้องบอกงี้นะ ถ้าเราไม่คาดหวังจนมากเกินไป เราจะไม่ผิดหวัง เปิ้ลไม่ได้เห็นว่าคุณมีอุปสรรคเยอะแยะ แต่ว่ามันมีความคาดหวัง หรือว่ามันมีความผิดหวังเสียใจมาก่อนหน้านี้ก็ได้ ที่ทำให้คุณรู้สึกว่า เฮ้ย พยายามแค่ไหนมันก็ยังเหนื่อยอยู่ดี ทำไมมันไม่ประสบความสำเร็จ แล้วบวกกับว่าเรามีความคาดหวังอะเนาะ เรามีความหวังว่ามันจะประสบความสำเร็จ มันจะดี มันจะนู่นนี่ แต่มันเป็นความคาดหวังที่ให้เราลดลงมานิดนึง ไม่ได้แปลว่าการทะเยอทะยานหรือคาดหวังของคุณมันไม่ดีนะ แต่คุณจะเหนื่อยค่ะ เพราะว่า มันเหมือนเราแบบขึ้นที่สูงเนอะ แล้วพอเราตกตึกมามันก็จะเจ็บใช่ไหม ยิ่งสูงเราก็ยิ่งเจ็บหนักถูกปะ เปิ้ลต้องบอกงี้นะ ไม่ได้เห็นว่ามีอุปสรรคปัญหาเยอะจนเกินไป คุณสามารถแก้ปัญหาได้ แต่ตอนนี้อารมณ์ความรู้สึกที่คุณเหนื่อย มันอาจจะเป็นความ emotional ความอารมณ์ด้วย เพราะมันมีทั้ง5ถ้วย และมีควีนถือถ้วยประกบตัวคุณเลย มันเหมือนกับเหนื่อยจังเลย ทำไมต้องเป็นฉันอีกแล้ว สมมติถ้าคุณทำงานประจำเนาะ ทำไมต้องเป็นฉันอีกแล้ว เมื่อไหร่มันจะดีขึ้น เมื่อไหร่จะได้โปรโมท ทำไมอะไรๆก็ฉัน อะไรเงี้ย หรือว่าถ้าคุณทำธุรกิจส่วนตัวทำไมมันงานเยอะ งานยุ่ง งานหนักขนาดนี้ อะไรๆก็ไม่เสร็จ ทำไมไม่มีใครให้ความร่วมมือ ใดๆก็ตามที่มันเป็นเชิงเหมือนแบบคุณคาดหวังอะ แล้วก็เป็นเชิงแบบอารมณ์ซะเยอะ นึกออกปะ มันไม่ได้เป็นเหตุเป็นผลว่าโอเค มีอุปสรรคปัญหาก็ค่อยๆแก้ไป แต่ถามว่าคุณมีความหวังในการทำงานหรือการแก้ปัญหาไหม เปิ้ลก็จะบอกว่ามีเนาะ เพราะว่าไพ่ Major Arcana ของคุณเนี่ย เอาโอเค มี2ใบ คือมี The Star กับ Hermit คือเป็นไพ่ที่ดีนะ Hermit เนี่ยเป็นไพ่ของการที่คุณใช้สติปัญญาคิดวิเคราะห์วางแผนให้รอบคอบ เพราะฉะนั้นอุปสรรคการงานคุณอะไม่ค่อยมีนะ แต่มันจะเป็นเรื่องอารมณ์ซะเยอะ นึกออกปะ เหมือนกับผิดหวังอะ คือแบบเราคาดหวังเยอะแล้วเราผิดหวัง เพราะฉะนั้นนี่เป็นเตือนไว้ ถ้าเกิดคุณไม่ได้อยากผิดหวังมาก เราก็เหมือนบอกอ่ะเราทำทุกวันให้ดีที่สุดค่ะ เพราะ Synchronicity อะต้องบอกนะว่าช่วง1เดือนเขาเรียกนะ ในช่วงเดือนครึ่งปีหลังอะใช้คำว่าครึ่งปีหลังนะ ช่วงครึ่งปีหลังอะเซนส์คุณจะดีนะ หมายความว่าเวลาคุณเจอใคร คุณจะมีเซนส์ว่าคนนี้ดีไม่ดี คนนี้มาดีมาไม่ดี หรือว่าคุณจะทำอะไร คุณใช้เซนส์ของคุณนะค่อนข้างโอเค แต่มันต้องเป็นการคิดวิเคราะห์วางแผนอะไรด้วยนะ เพราะว่าคุณจะพูดน้อย แล้วก็คิดให้เยอะขึ้น เปิ้ลคิดว่าอันนี้มันจะช่วยให้คุณสามารถผ่านทุกอย่างไปได้ นะ พลังงานณตอนนี้มันเหมือนกับว่าอยากจะอยู่เฉยๆนิ่งๆเนิบๆมีความผิดหวังเสียใจมา อาจจะเป็นเรื่องงานก็ได้ หรืออาจจะเป็นเรื่องความรักก็ได้ บางคนเหมือนแบบเฮ้ยผิดหวังเรื่องความรักมา เพราะฉะนั้นเราไปโฟกัสเรื่องงานดีกว่างานก็มีปัญหา มันดูมีความเหนื่อยค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นหาเวลาสมดุลตัวเองให้ดีละกัน เพราะว่ามัน ค่อนข้างจะเหนื่อย แต่ถ้าคุณไปโฟกัสเรื่องงานเปิ้ลมั่นใจอย่างนี้อันแรกเลยนะว่าครึ่งปีหลังการงานคุณจะประสบความสำเร็จ มีไพ่สี่ไม้ มีไพ่ Hermit นะ มีไพ่ Synchronicity Oneness นะคะแล้วก็6ไม้เป็นไพ่ประสบความสำเร็จหมดเลย ถ้าเกิดคุณทำงานประจำก็ต้องบอกว่าการงานคุณค่อนข้าง มั่นคงเลย ไม่มีเกณฑ์เปลี่ยนแปลงโยกย้ายนะ ใช้คำนี้ก่อน ใครที่บอกว่าทำงานเดิม แล้วคุณอยากจะย้ายงาน ก็ต้องบอกว่าเปิ้ลยังไม่เห็นว่าคุณจะย้ายงานใช้คำนี้ คุณยังทำงานที่เดิมอยู่นะ ขอให้คุณตั้งใจมุ่งมั่นทำต่อไป ทำดีได้ดีนะเปิ้ลต้องบอกอย่างนี้ เพราะว่าคุณจะประสบความสำเร็จค่ะ ดูแล้วไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงโยกย้าย หมายความว่าถ้าคุณอยากออก ถามว่าคุณจะหางานใหม่ไหม มันอาจจะยังไม่ได้งานที่คุณสมหวังโดนใจ หรือคุณอาจจะยังไม่ได้หาก็ได้ เพราะว่าคุณทำงานหนักไง มันไม่มีเวลาหางาน เป็นไม่ได้มันเหมือนเป็นแค่อารมณ์หรือเปล่า เราคุยกับตัวเองให้ดีนะ ว่ามันเป็นแค่อารมณ์ หรือว่ามันคืออยากเปลี่ยนงานจริงๆ เพราะเหตุผล 1 2 3 4 บางทีมันเป็นอารมณ์ชั่ววูบอะ พอสักพักหนึ่งมันไม่โอเคก็อยากเปลี่ยนงาน แล้วพอมันดีขึ้นคุณก็ลืมแล้วคุณก็ไม่ได้หาอะไรเงี้ยเป็นไปได้นะ แต่ว่าจังหวะช่วงนี้ใครที่เป็นนักศึกษานักเรียนเรียนปริญญาโทหรือเรียนอยู่ก็ตามนะ มีไพ่ Hermit ขึ้นมาเหมาะกับการศึกษามากเลยค่ะ แปลว่าครึ่งปีหลังนะ ใครอยากจะลงเรียนอะไรสักอย่างหนึ่งเหมาะ โดยเฉพาะเดือนกรกฎาคมนะ เป็นเดือนที่เหมาะการเรียนมากเพราะฉะนั้นเราก็อาจจะเหมือนแบบไปเรียนเพิ่มเติมก็ได้สำหรับใครที่ทำงานแล้วเนอะอยากจะ take course นู่นนี่นั่นเพื่อพัฒนา skill ให้กับตัวเองไม่ว่าจะเป็นด้านใดก็ตามบางคนอยากจะมาเรียนดูดวงเงี้ยก็สามารถทำได้เพราะไพ่ Hermit เป็นไพ่หมอดูเหมือนกัน หรือว่าจะไปเรียน อะไรที่เป็นวิชาเพิ่มเติมเนอะภาษาอังกฤษเรียนแบบว่า marketing เรียนสื่อออนไลน์ เรียนการทำโซเชียลมีเดียอะไรเงี้ยได้หมดเลยได้ทุกอย่างนะ ต้องใช้คำนี้ถ้าเกิดคุณคิดว่าจะ up skill ในเรื่องอะไรเหมาะสมมาก ใครเรียนหนังสืออยู่นะ จังหวะช่วงเดือนกรกฎาคมก็จะเป็นเดือนที่คุณอ่านหนังสือได้ดีมีสมาธิเรียนแล้วโอเค ใครจะไปสอบบรรจุต่างๆ เดือนกรกฎาถ้ามีนะ ก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีหรือจะอ่านล่วงหน้า ก็ดีเหมือนกันเพราะฉะนั้นเป็นคิดว่ามันเป็นอะไรที่เกี่ยวข้องกับวิชาการจะค่อนข้างโดดเด่นนะก็ไม่ได้เห็นว่าคุณพูดเยอะนะ ส่วนใหญ่ครึ่งปีหลังจะเป็นการลงมือทำซะเยอะเพราะมันเป็นไพ่ไม้ไม่ได้เป็นไพ่ความคิดอะไรเท่าไหร่เนอะเพราะฉะนั้นเราก็จะเหมือนแบบว่าไม่ค่อยพูดอะเราก็จะเหมือนทำตามหน้าที่ของเราไป ซึ่งมันก็เป็นไปได้ค่ะพองานเนี่ยมันเหมือนคุณก็ไม่ค่อยได้เถียง คุณก็ไม่ค่อยจะแย้ง เพราะฉะนั้นงานก็อาจจะมาลงที่คุณแบบมาออกหัวที่คุณเยอะก็ได้แบบคนอื่นไม่ทำคุณก็ต้องทำเป็นไปได้ แต่ว่าขอให้คุณโชว์ศักยภาพไปค่ะ เพราะว่าอะไรไหมสุดท้ายปลายทางมันจะดีสำหรับคุณตอนนี้เราอาจจะรู้สึกว่าโอ๊ยอะไรอะไรก็เราทำไมต้องเป็นฉันอีกแล้วเนี่ยหรือว่าทำไมเจ้านายไม่เห็นผลงานใดๆก็ตาม ก็ต้องบอกค่ะว่าทำต่อไปนะยังไงคุณก็จะเห็นผล นะขอให้คุณมั่นใจว่างานที่คุณทำอยู่มันจะโอเค ถ้าตอนนี้มันเป็นแค่อารมณ์ชั่ววูบก็คือให้อดทนทำไปก่อน ครึ่งปีนี้บอกตรงว่าไม่ได้เห็นว่าคุณจะย้ายงาน ถ้าคุณทำงานอยู่แล้วคุณอยากจะเปลี่ยนงานนะอาจจะต้องไปศึกษาอะไรเพิ่มเติม หรือว่ากำลังอยู่ในช่วงค้นหาตัวเองก็ได้ค่ะว่าเราชอบอะไรเราอยากทำอะไรอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นใครทำงานประจำเนี่ย ยังอยู่ที่เดิมยังมีความมั่นคงดีอยู่ใครอยากจะทำราชการบรรจุอย่างที่บอกว่าถ้าสอบเดือนกรกฎาคมอ่ะดีมากแล้วคุณจะประสบความสำเร็จแล้วคุณจะได้ แน่ๆในครึ่งปีนี้เท่าที่จากไพ่ที่เปิ้ลเห็นนะเพราะว่าคุณอาจจะพยายามมาแล้วหลายรอบก็ได้ถ้าเดือนกรกฎาคมมันเป็นจังหวะที่คุณพยายามอีกคุณจะประสบความสำเร็จเนาะถ้าเกิดมีการสอบใดๆก็ตามอ่ะมันจะดีอันนี้คือเรื่องงานเรื่องการเรียนนะในเรื่องความรักบ้างอ่ะต้องบอกว่าคุณอาจจะเพิ่งผ่านผิดหวังเสียใจมาหรือเหนื่อยหน่ายกับความรักความสัมพันธ์ก็ได้นะและก็อีโมเยอะถ้าคุณโสดอยู่มันอาจจะเพิ่งผิดหวังเสียใจมาหรือแบบแบบทำไมไม่มีคู่สักทีเหงาอยากมีแฟนคุณมีความหวังนะคุณอยากมีแต่ก็ต้องยอมรับว่าเราก็เป็นคนเลือกเยอะเหมือนกัน <laughs> เราก็เป็นคนเหมือนแบบถ้ามีแล้วไม่ดีไม่ใช่ไม่เอาก็ไม่เอาแล้วอะไรเงี้ยเพราะว่าเราไม่อยากเสียใจอีกเป็นไปได้เพราะฉะนั้นครึ่งปีนี้สำหรับคนที่โสดสนิทนะเปิ้ลบอกงี้ก่อนคุณจะไปสนใจในเรื่องการงานค่ะเพราะฉะนั้นมันอาจจะเป็นจังหวะที่คุณไม่พร้อมจะมีความรักพักไว้ก่อนไปทำงานก่อนเพราะว่างานก็ยุ่งเนาะและบวกกับว่ากลัวเฟลอะที่ผ่านมาอาจจะเพิ่งผิดหวังเสียใจมาเพราะฉะนั้นก็อาจจะไม่ได้โฟกัสเรื่องความรักในครึ่งปีหลังแต่มีคนคุยได้นะคุณอาจจะเจอใครจากหน้าที่การงานก็ได้แต่คุณก็จะเหมือนแบบไม่รีบอะเพราะว่าไพ่ Hermit เป็นไพ่ของการที่ไม่ได้รีบเก็บตัวค่อยๆดูไม่ได้แบบด่วนใจร้อนอะไรมากมายเนาะเพราะฉะนั้นถ้าเวลามันจะใช่เดี๋ยวก็คือจะรู้เองและอย่างที่บอกว่าคุณจะมีเซนส์ในช่วงนี้ด้วยแปลว่าใครเข้ามาดีมาร้ายคุณจะรู้นะเพราะฉะนั้นเราก็ค่อยเป็นค่อยไปสำหรับคนโสดคนคุยหรือว่าคนที่มีคู่แล้วเนี่ยเรามีคู่กรณีก็ต้องบอกว่าคุณก็ค่อนข้างเหนื่อยกับความสัมพันธ์พอสมควรมันก็มีลิ้นกับฟันบ้างมีแบบอะไรกันบ้างเนอะแต่ว่าถามว่ามันยังไปต่อไหมก็ต้องบอกว่าความสัมพันธ์ถ้าเป็นคนคุยมันยังไปเรื่อยๆมันยังไม่ได้เห็นการพัฒนาที่ชัดเจนมากมันคือค่อยๆเป็นค่อยๆไปเนาะแต่ถ้าเกิดว่ามันยังอยู่ในครึ่งปีหลังนี้นะมันก็ต้องบอกว่ามันก็มีความเข้าอกเข้าใจกันนะคือมันก็จะไม่ได้ทะเลาะเบาะแว้งอะไรกันแต่ว่าถามว่าพัฒนาไปได้มากไหมก็อาจจะไม่ค่อยมากเพราะว่าต่างคนต่างยุ่งก็ได้ค่ะมันเหมือนแบบเราไม่ได้โฟกัสในเรื่องความรักเต็มที่เนาะ เป็นยังไงก็เป็นไปก่อนละกันเพราะว่ายังไม่ว่างยังแบบยังงานเยอะอยู่ยังเอาเวลาไปโฟกัสเรื่องงานเรื่องครอบครัวเรื่องที่บ้านเรื่องอะไรที่เป็นของตัวเองก่อนอะไรแบบนี้ได้แต่ถ้ามีคู่แล้วก็เหมือนกันค่ะความสัมพันธ์มันอาจจะเหนื่อยมันมีเรื่องที่แบบถกเถียงไม่ได้ดั่งใจแล้วคุณสองคนอาจจะเลือกเงียบ <laughs> แล้วก็อาจจะไม่ได้พูดอะไรกันเยอะก็เป็นไปได้นะแต่ถามว่ายังรักกันดีไหมค่ะด้วยความว่ามีไพ่4ไม้มีไพ่10เหรียญก็ต้องบอกว่าความรักความสัมพันธ์ก็ยังไปต่อนะคุณยังกลมเกลียวสามัคคีกันอยู่ครึ่งปีหลังเนี่ยอย่างน้อยพอไม่ได้คุยกันเยอะหรือว่าไปโฟกัสเรื่องอื่นการทะเลาะเบาะแว้งมันจะไม่มีใช้คำนี้แล้วกันนะหรือบางทีมันอาจจะมีในใจว่านอยเบื่อเสียใจหรือว่าอาจจะมีความงอนอะไรบ้างแต่พอเราเลือกที่จะไม่พูดอ่ะมันก็คือไม่ได้ทะเลาะกันแต่เปิ้ลก็แนะนำว่าเราอาจจะต้องหาทางพูดคุยด้วยเหตุผลด้วยผลเนาะ แต่ด้วยความว่าครึ่งปีหลังเนี่ยเปิ้ลไม่ค่อยเห็นคุยกันเท่าไหร่ ในเชิงแก้ปัญหาเนาะแต่มันจะเป็นการคุยกันทั่วไปแล้วก็เหมือนแบบไม่อยากจะพูดอะไรที่มันไม่โอเคเพื่อที่จะให้ความสัมพันธ์ไม่มีปัญหาซึ่งก็ต้องบอกว่าความสัมพันธ์ไม่มีปัญหาจริงๆค่ะมันก็จะไปได้เรื่อยๆค่อนข้างจะมีความมั่นคงการเงินก็ดีด้วยจบที่10เหรียญก็ต้องบอกว่าในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยให้คุณมุ่งมั่นนะการงานการเงินของคุณมันจะมาจากการงานใครที่คิดว่าจะไปเหมือนแบบมันจะมีเงินจากครอบครัวด้วยบางคนได้เงินมรดกบางคนแบบว่าไปขายที่ขายบ้านขายอสังหาริมทรัพย์ก็โดดเด่นนะใครที่ทำงานเกี่ยวกับการคิดวิเคราะห์การศึกษาวิชาการ ราชการ แล้วก็แบบเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ขายที่ขายบ้านอะไรแบบเนี้ยค่อนข้างจะโดดเด่นมากใช้คำนี้ละกันเนาะหรือจะเป็นแบบบ้านเช่าเป็นรีสอร์ทเป็นแบบอะไรที่เกี่ยวกับต่างจังหวัดอะไรแบบเนี้ยก็โดดเด่นและดีเหมือนกันเพราะฉะนั้นก็คิดว่าพลังงานโดยรวมค่อนข้างดีสำหรับคนเกิดราศีเมษนะคิดว่าครบเนอะการเรียนการงานการเงินสุขภาพบ้างมาเรื่องสุขภาพค่ะสุขภาพที่เห็นระมัดระวังเรื่องลำไส้กระเพาะลำไส้ช่องท้องเนอะอาจจะทำงานหนักแล้วกินข้าวไม่ตรงเวลากระเพาะคลากบ้างอะไรบ้างนะอันนี้ก็ต้องระมัดระวังนิดหนึ่งนะคะแล้วก็เรื่องเกี่ยวกับอารมณ์สุขภาพมันมีแค่เรื่อง ถ้าเท่าที่เปิ้ลเห็นอ่ะมันก็คือเนี่ยแหละเรื่องเกี่ยวกับช่องท้องอะไรแบบนี้เนาะแต่สุขภาพใจเนี่ยมันมีโอกาสเพราะว่าคุณมีทั้ง5ถ้วยแล้วก็มีทั้งควีนถือถ้วยประกบตัวคุณเลยแปลว่าคุณจะอีโมง่ายนะใช้คำนี้เลยคุณจะอารมณ์อ่อนไหวคุณจะใช้ feeling เยอะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบ งอนก็เก็บตัวงอนก็เงียบงอนก็ไม่พูดอะไรแบบนี้อันนี้คือสิ่งที่ต้องระมัดระวังเพราะคุณจะซึมเศร้าได้ถ้าเกิดว่าคุณเหมือนแบบคิดวนๆๆๆแล้วมันไม่หาทางออกคือเราพยายามจะแก้ปัญหาด้วยตัวเองค่ะเท่าที่เปิ้ลเห็นคือเราคงไม่ได้ไปปรึกษาใครไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามนะเพราะฉะนั้นก็แนะนำว่าอย่านอยมากพยายาม balance ตัวเองให้ดีเอาเวลาไปทำอย่างอื่นถ้านอยเรื่องความรักก็เอาเวลาไปโฟกัสที่งานถ้าเรื่องงานมันมีปัญหาแนะนำให้ปรึกษาผู้รู้หรือไปลงเรียนอะไรเพิ่มเติมเดือนกรกฎาคมค่ะเป็นไพ่ The Hermit เนอะแปลว่า ไพ่ก็แนะนำค่ะว่าคุณสามารถไปปรึกษาผู้รู้ได้ผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยเหลือนะเข้าวัดเข้าวาได้หรือว่าถ้าเกิดคุณนอยคุณคิดไม่ออกนั่งสมาธิทำอะไรที่เป็นสมาธิก็ช่วยให้คุณมีสติปัญญาที่ดีขึ้นได้เช่นกันอะประมาณนี้สำหรับคนธาตุไม่ใช่คนธาตุคนราศีเมษนะเดี๋ยวเปิดไพ่ยานาโลกให้ค่ะว่าไพ่ยานาโลกสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกอะไรเพิ่มเติมให้คุณบ้างนะคะสำหรับคนราศีเมษเนาะ ช่วง ปลายปีค่ะช่วงธันวาก็จะเป็นช่วงที่คุณหาเงินได้ดีนะใช้คำนี้แล้วกันเนาะพลังงานค่อนข้างดีโดยรวมคือแบบดีอ่ะ แต่ว่ามันอยู่ที่อารมณ์คุณคืองานเหนื่อยแน่แต่ว่าเงินมันก็ตามมาเนื้อออกมาหลังจากที่คุณเหนื่อยเสร็จคุณก็จะได้เงินไม่มีโชคมีลาภนะคะมันจะเป็นเงินจากการทำมาหากินของคุณเสียเหงื่อของคุณเท่านั้น นะ ช่วงเวลาสำคัญเนี่ยให้ดูเวลาให้ดีค่ะ ให้ตรงต่อเวลาด้วยนะ จากไพ่เนี่ยแปลว่าบางทีงานเยอะงานยุ่งอย่าลืม บางทีเราแบบว่าลืมนัดหมายนู่นนี่นั่นก็ระมัดระวังบุ๊กให้ดี แล้วก็เวลาเป็นสิ่งสำคัญ เพราะฉะนั้น เตือนไว้ละกัน เพราะเปิ้ลคิดว่าหลายๆอย่างมันอาจจะมีการแบบเขาเรียกนะ แบบด้วยความว่างานมันเยอะเนาะ มันจะมีไทม์ไลน์ มันจะมีเหตุการณ์ที่มันคุณจะต้องระมัดระวังหรือว่าควบคุมการทำงานช่วงเวลานี่คือสำคัญทางที่ดี สิ่งที่คุณกำลังทำอยู่มันเป็นสิ่งที่ดีแล้วเนาะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็บอกนะว่าคุณกำลังมาที่ถูกทางแล้วนี่เห็นไหม ดีถูกใจอะไรอะไรมันก็จะดีค่ะ คุณอาจจะพบเจอคนถูกใจได้นะ แต่คนถูกใจเนี่ยโอเคมันอาจจะเจอจากหน้าที่การงานหรือการเรียนได้ เพราะว่า ดูคุณไม่ได้ไปเที่ยวไหน ดูคุณไม่ได้ทำ ต้องบอกนะครึ่งปีหลังไม่ได้เห็นว่าคุณไปเที่ยวเลย ใช้คำนี้ละกัน ถ้าตอนนี้คุณว่างงานอยู่เดี๋ยวคุณจะได้งาน แต่ถ้าเกิดว่าคุณทำงานอยู่แล้วเนี่ย ก็ต้องบอกว่าช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยมันอาจจะไม่ได้มีจังหวะไปเที่ยวอะไรเท่าไหร่ มันเป็นช่วงเวลาของการทำงานเพราะงานเยอะมาก แต่สิ่งที่คุณทำอยู่มันเป็นเส้นทางที่ดีแล้ว แล้วก็คุณอาจถ้าคุณจะเจอใครนะสำหรับคนโสดนะ มันแปลว่าคุณจะเจอคนจากหน้าที่การงาน หรือการเรียนของคุณ แต่ว่ามันจะไม่ได้รีบพัฒนาเนาะ เพราะว่าเราไปโฟกัสเรื่องงานเป็นหลักประมาณนี้ อันนี้คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกนะ แล้วยังไงต่อคะ มาเปิดไพ่ Magic of Paper ให้อีกสักใบหนึ่งค่ะ ว่าอยากจะบอกอะไรคุณราศีเมษนะ ระมัดระวังเรื่องเวลา มันคิดว่าเราอาจจะต้องมีนัดหมายอะไรสำคัญสำคัญเยอะเนาะ เริ่มด้วยดี เฮ้ย ไพ่ค่อนข้างดีมากเลยนะ เราเป็นคนราศีเมษ เป็นราศีแรกของจักรราศี แปลว่าเราชอบมุ่งมั่นทำโปรเจกต์ใหม่งานใหม่อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นทุกอย่างมันจะโอเค คุณจะมีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์นะ คุณจะทำอะไรที่ดี มีไพ่องค์พ่อพระพิฆเนศขึ้นมาด้วยเป็นไพ่ใบแรกของสำรับนี้เบอร์0เห็นปะ ถ้าคุณเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ มันจะดี ที่คุณคิดว่ามันจะทำได้ทำไม่ได้อย่าไปนอยเรื่องเก่าๆ บางที5ถ้วยมันเป็นไพ่ของการที่เราจมกับเรื่องราวเก่าๆ ที่เราเคยแบบทำแล้วไม่ success ทำแล้วไม่สำเร็จ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรเนอะ แล้วเราไม่กล้าเริ่มต้นใหม่ ครึ่งปีหลังเป็นจังหวะที่ดีที่คุณจะเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆค่ะ ถ้าเกิดว่าคุณเคยผิดหวังมา ใครที่ว่างงานอยู่เองที่บอกครึ่งปีหลังคุณจะได้งานนะ แต่คนที่มีงานทำอยู่คุณจะไม่ได้เปลี่ยนงานเท่านั้นเองในความหมายของเปิ้ลนะ เพราะฉะนั้นคุณก็จะได้เดินหน้าค่ะ ใครคิดว่าอยากจะทำอะไรเพิ่มเติมอยู่ในที่ทำงานของตัวเองนี่แหละ แต่ว่าเฮ้ยเรามีไอเดีย เรามีความคิดสร้างสรรค์อยากจะทำอะไรใหม่ๆ อยากจะแบบเพิ่ม value ให้กับงานที่ตัวเองทำนะ work มาก เพราะว่าอะไร คนเขาจะเห็นผลงานค่ะ คุณจะมีไอเดียที่ดีนะทำไปค่ะ ไม่ว่าเอ้ยแบบทำไมแบบงานมันก็จะเยอะกว่าคนอื่นนะอะไรเงี้ย แต่ว่าสุดท้ายปลายทางคุณจะ10เหรียญนะ คุณจะมั่นคงการงานคุณก็จะดีแล้วเงินคุณก็จะดีด้วยตามงานที่คุณทำ ไม่ได้เห็นว่าคุณถูกเอาเปรียบนะ ในเรื่องการเงิน เพราะฉะนั้นค่อนข้างจะโอเคเลย แล้วก็ใครนับถือพระพิฆเนศก็แนะนำค่ะ ไปกราบไหว้พระพิฆเนศได้เลยนะจ๊ะเดี๋ยวแอสโซไดเพิ่มให้ค่ะ แอสโซไดอยากจะบอกอะไรหรือมีอะไรอยากจะพูดเพิ่มเติมสำหรับราศีเมษไหมมา เรือนที่1ค่ะ เป็นการเริ่มต้นจริงๆนะ เดือนมกราคมเหรอ วันที่1มากกว่า เพราะเราดูครึ่งปีหลังเนาะ วันที่1การเริ่มต้นค่ะ มีดาวเนปจูน ดาวเกี่ยวกับไอเดียความคิดสร้างสรรค์นะ ถ้าใครทำงานไอเดียก็ค่อนข้างดีและราศีกันระมัดระวังเรื่องงานเอกสาร จำเป็นมากนะ ไอราชการหรือว่าอะไรที่เกี่ยวข้องกับความละเอียดรอบคอบอะจำเป็นมากเลยเนี่ยทั้งเวลาทั้งความละเอียดรอบคอบนะ อันนี้เตือน เพราะว่าถ้าเกิดใครทำงานที่เกี่ยวกับความละเอียดรอบคอบ หรือว่างานที่ต้องแบบตรงต่อเวลาใดๆก็ตาม คุณจำเป็นจะต้องทำตามนั้นเพื่อเครดิตของคุณเองนะ เพราะมันมองว่าบางทีมันก็เป็นเรื่องของการที่เราต้องจัดการให้มันโอเคมากขึ้นอะไรเงี้ย ราศีกันมันเป็นราศีของความคิดเหมือนกัน เป็นราศีเดียวกับ Hermit เลย แปลว่าครึ่งปีหลังอะค่ะ คุณจะต้องคิดวิเคราะห์มากขึ้น คุณต้องวางแผนงานให้ดีขึ้น รัดกุมมากขึ้น เพราะว่างานมันเยอะไง ไพ่ตัวตนคุณเป็น9ไม้ แปลว่างานคุณจะเยอะ คุณจะโหลดมาก เพราะฉะนั้นถ้าคุณวางแผนไม่ดี จัดระเบียบเวลาไม่ดี มันจะชนกันได้ มันจะทำไม่เสร็จทำไม่ทันได้ เพราะฉะนั้นคำเตือนคือคุณต้องวางแผนงาน คุณมีแผนสำรอง คุณมีการเตรียมตัว บวกลบระยะเวลาให้ดีเนาะ แล้วก็บุ๊กวันให้ดี บุ๊กเวลาให้ดี อย่าแบบเดี๋ยวเขาเนี่ยนะผิดคิว แบบผิดเวลาอะไรแบบนี้เป็นไม่ได้ แล้วก็ละเอียดรอบคอบกับงานพวกเอกสารเนาะ ยิ่งใครทำงานราชการหรืองานที่ต้องอยู่ในองค์กรอ่ะ ก็รู้สึกว่ามันมีเกี่ยวข้องกับเอกสารที่เราจะต้องระมัดระวังต้องละเอียด เกี่ยวกับตัวเลข เกี่ยวกับแบบอะไรก็ตามที่มันต้องใช้ความละเอียดต่างๆนานาเนาะ อันนี้ต้องดูดีๆ ตรวจสอบตรวจทานอะไรเงี้ยให้มันรอบคอบมันถึงจะโอเคปลอดภัยนะคะอ่ะต่อมาเดี๋ยวเราจะใช้การ์ดที่เปิ้ลเขียนขึ้นมาเนอะ มาดูซิว่าเราควรจะทำบุญอะไรเพิ่มเติมในช่วงครึ่งปีหลังเนอะ เพื่อแบบเป็นมงคล บางทีก็แบบเพื่อความสบายใจ แล้วก็ทำบุญสักนิดนึงอะไรอย่างงี้นะสัก3ใบค่ะ แล้วแต่จริตของเราว่าเราถูกใจอยากจะไปทำอะไรก็ไปทำตามนั้นเนาะ มาค่ะ ใบแรกออกมาแล้ว ครูบาอาจารย์ค่ะ ถ้าเกิดมีครูบาอาจารย์เนาะ เราก็เหมือนทำบุญให้ครูบาอาจารย์ไปไหว้ครูก็ได้นะ หรือว่าบางทีแบบ เราระลึกถึงท่านแล้วเราก็อุทิศบุญกุศลให้ท่านก็ได้เวลากรวดน้ำก็คิดถึงครูบาอาจารย์คิดถึงระลึกถึงครูบาอาจารย์ที่ให้วิชาเรามาไม่ว่าจะเป็นวิชาด้านไหนก็ตามอะไรอย่างเงี้ยเนาะเนี่ยมันขึ้นมาชัดนะครูบาอาจารย์มีไพ่มีราศีกันแล้วก็มี Hermit ก็เป็นไพ่ครูบาอาจารย์เหมือนกันเนาะแปลว่าถ้าเกิดคุณเกี่ยวข้องกับงานที่ทำ เกี่ยวกับครูบาอาจารย์งานวิชาการอะไรเงี้ยมันก็คิดว่าคุณน่าจะแบบเหมือนกับ มันได้ใช้อะไรแบบเนี้ยเยอะเนอะถ้าเกิดเราต้องใช้ความคิดวิเคราะห์ใช้แบบวิชาการใช้องค์ความรู้ต่างๆมาประกอบเพื่อทำงานนะก็แนะนำว่าระลึกถึงครูบาอาจารย์ทำบุญให้ครูบาอาจารย์บ้างอะไรอย่างนี้เนอะหรือระลึกหรือไปหาท่านบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็จะดีเหมือนกันค่ะ พระในบ้านพระในบ้านในที่เนี้ยหมายความว่าคุณพ่อคุณแม่นะก็คือพระในบ้านของเราหรือหิ้งพระที่บ้านของคุณเองก็ได้ถ้าเกิดใครมีหิ้งพระเนอะถ้าเกิดใครไม่มีพระเนี่ยที่บ้านเลยก็แนะนำว่าพระในบ้านของเราก็คือคุณพ่อคุณแม่นั่นแหละหรือว่าผู้มีพระคุณของเราที่เลี้ยงดูเรามานะพระราหู ราศีเมษนะถ้าเป็นแบบไทยก็ต้องบอกว่าราหูเข้านะแปลว่าการไหว้พระราหูก็อาจจะช่วยให้ทุกอย่างราบรื่นขึ้นได้สำหรับคนราศีเมษที่เป็นแบบไทยเนาะแต่ถ้าเป็นแบบสากลพระราหูเขาเข้าราศีพฤษภค่ะไม่ใช่ราศีเมษเนาะแต่ว่าเราก็ไหว้พระราหูเป็นการส่งท่านไปก็แล้วกันมันก็จะช่วยให้มันเหมือนอย่างน้อยเราสบายใจแล้วก็มีความสุขมากขึ้นนะคะโอเคประมาณนี้เนาะสำหรับไพ่ทั้งหมดนะที่วันนี้เราจะอ่านการหวังว่าจะถูกใจเอาเป็นแนวทาง guideline นะเพื่อใช้ชีวิตในครึ่งปีหลังนะโอเคจบไปแล้วนะสำหรับคนราศีเมษค่ะยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คอมเมนต์กด Super Thanks เป็นกำลังใจให้เปิ้ลก็ได้ถ้าเกิดอยากจะกดให้กำลังใจกันเนาะแล้วก็ฝากไว้ด้วยค่ะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะวันนี้ไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ